กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นานๆครับท่านผู้ชมถึงจะได้ความฝันประพูน พอเที่ยงมาบึงมาลู่นี่มาดูได้ครับท่านผู้ชมมาบ่อย แต่ว่าบ่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าได้แล้วก็เป็นตัวเลขที่มันออกอีหลีได้ครับท่านผู้ชมอยังงวดที่เพิ่นฝันว่า พญานาคสามเสียน เกี่ยวอยู่เทิงเขาครับเลื่อยลงมา ปรากฏว่างวดนั้นมันออก82หรือ28เนี่ยพอเที่ยงจำบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นลงมาเด้ครับท่านผู้ชมสามเสียนก็เป็นเหลือสองเสียนเนาะก็เป็นตัวเลขที่ว่าถือว่าป้าแล้วฝันแม่น งวดนี้ป้าแล้วมีความฝันแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปฟังเบิ่งน้ำประพูนว่าฝันแนวใด ตัวเลขจะเป็นตัวใดต้องไปฟังจากปากประพูนครับผมพอเที่ยงบอกจากนี้ก็บ่คือประพูนบอกดอกเนาะไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยครับกับประพูนป้าฝันแม่นอีกคนหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
อยู่เฮือนอยู่
กราบสวัสดีครับประพูนกราบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะว่าสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าพูน
อยากได้คันผู้ชมจึงจะได้ความฝันประพูนนี่
ก็มันบ่ฝันเนาะ
<laughs>
มันบ่ฝันก็จักสิว่าจังไดเฮ้
เห็นบ่มาบ่ได้กะฝันเราบอกโอ้
ย
แม่นบ่ฝันจักเทื่อได้บ่ค่อยได้ความฝัน
ยก็ยังว่าบ่ฝัน
บ่ฝัน
ป่าเลย แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าผู้นั้นเพิ่นฝันดี
ฝันแล้วงวดนี้ว่าซั่น ฝันแต่ว่าให้แปลเอาเอง
ฝันก็
ฝันว่าจังไดก็ป้าบอกสู่
แปลมัน
FC เพิ่นฟังแหน่
ฝันว่าอันมีผู้ชายมาเฮือนคือว่ามันผัวเจ้าของล่ะจะไปแต่งงานแต่ยามเหิง ก็ว่ามันผัวเจ้าของล่ะมีแต่เจ้าแต่นายได้มันขี่รถมา ขี่รถมาคนกับบักหลายเจ้าของเพราะว่าบ่ได้นุ่งเสื้อเลยอยากโอ้ยอยากอายเว้ยเพราะว่า อยากอายอันผัวเจ้าของเพราะว่าคิดว่าผัวเจ้าของได้หักบ่ทันได้เคยอยู่นำกันแต่เขามา หากว่าจะไปแต่งงานกันแต่ยามใดหากว่าผัวเจ้าของนะ
โอ้
ในใจน่ะคือว่า
ฝันเป็นผัว
ผู้งามงามได้คนรูปหล่อจนว่าอู้เจ้าของก็มักเขาจนว่าในใจ
อืม
มัก
โอ้ย
แห้งแต่ว่าเจ้าของมักเลข75ว่าซั่นนี่75นี่มักแห้งงวดนี่
ป้าน่ะมา75
แม่น คือว่าผัวเจ้าของมาเนี่ยมีผู้หนึงเพิ่นจุ้ยหน้าใส่มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่ออกแล้วเพิ่นก็
แต่บ่เคยเห็นหน้าเขา
บ่เคยเห็นแต่ว่าฮู้
ฝันคนที่ไม่เคยเห็นหน้านะ
ในใจนี่ว่ามันแต่งงานกันแล้ว
ทำ นายฝัน
โอ
ว่าเป็นผัวเจ้าของแล้ว
้ คนนี้ว่าแม่นแต่งงานกันแล้ว
แม่น แม่น ว่าแต่งงานกันหากบ่เคยอยู่นำกันใดแต่ว่าหาก ในความคิดนี่ว่าแต่งงาน
ความรู้สึกเราแม่นบ่คะ
ว่ามือซื้อเฮานี่ว่าแต่งงานกันแล้ว
โอ้
กำลังมาหาสิหนีไปไสเขาว่าเจ้าของแล่นเขาในเฮือน เพราะว่าสินตุ้มเอิกโดนนะก็เลยว่าโอ้อยากอายเขาเอิ้นแต่งตัวบ่
อืม
<laughs> ไปนั่งอยู่งานเจ้าของว่าสินตุ้มเอิกนั่นก็เลยแล่นเข้าไปสิไปหาเสื้อผ้านุ่ง
ครับ
จ้ะ
ก็ไปเห็นน้องสาวอันนางคนละอื่น อัน เอาสินไหมกูแน่กูสิเปลี่ยนสินก็ขาดตัว กูอยากอายเขาเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาแล้วพี่อายมาเพิ่นวาจั่งซี้เด้
เออ
ในฝันนะเขาก็ผู้งามผู้งามเป็นคือเจ้านายนี่ล่ะ
มัก
มักเจ้าของก็มักก็ว่าแม่นเป็นผัวเป็นเมียกันล่ะ
อื
แต่ว่าในความคิดนั่นว่าเป็นผัวเป็นเมียแต่ว่าบ่เคยอยู่นำกัน
ม แต่บ่เคยเห็นกัน
บ่
อืม
อัน แต่ว่าเห็นหน้าเขามาก็ความรู้สึกว่าอัน
เป็นผัว
เป็นผัวเป็นเมียกันเคยแต่งงานกันแล้วแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันไดบ่เคยอยู่นำกัน
อืม
แต่มาปั๊บเนี่ยสิเป็นความรู้สึกว่ามันผัวเจ้าของเลยนะ
เออรู้จักเลยว่าคนนี้เป็นผัวเจ้าของ
ในใจ แม่นรู้จักเลย
อืม
มากได้ในใจก็มากมากมาเฮือนนี่ละจังว่ามันสิออกบ้านเลขที่บ่ ว่ามาในเฮือนเจ้าของก็ย่างเข้าเฮือนเลยเด้
อืม สินฮัดเด็กอยู่วันศึกษา แบบว่า
สินตุ้มก็สิย่างเข้าในเฮือนเขาก็ย่างน้ำก้นลงรถแล้วเขาเจ้าก็ย่างมันก็เจ้าของก็ฟ้าวย่างเข้าในเฮือน
แต่ว่าเขาเจ้ามาหลายคน
มาหลายแต่ว่าลงมาแต่อันผัวเจ้าของนั่นล่ะเขาลงรถมาเนี่ย
อืม
เป็นรถเป็นคือรถเจ้านายนี่นะ
อืม
เป็นรถบักงามหนึ่งมาหลายคนแต่ในหันก็เป็นเจ้าเป็นนาย ว่าผัวเจ้าของน่ะว่าเป็นใหญ่กว่าเขาคนใด
อืม
เป็นอันนี้นะลงมา
เขาแต่งเครื่องแบบมาบ่
ก็บ่แต่งใส่สุดแบบดูดีนะ
แต่ว่าแต่งตัวดูดีแต่งตัวภูมิฐาน
งาม คนกับผู้งามจนว่าแม่น
อืม มา
อันก็สิว่านั่นพวกในหันเขาลบเขาเบิดนะ ก็คือว่าเขาคือสิเป็นคนใหญ่กว่าหมู่นะในความคิดก็ว่ามันผัวเจ้าของล่ะ
อืม
ในความฝันน่ะในใจ
อืม
ก็มักได้
มา
ในความ
บ้านหลังนี้บ่ป้า
แม่นว่ามาบ้านบางทีมันสิบอกบ้านเลขที่บ่
เท่าไหร่ก็บ้านอีกทีป้า
บ้านเลขที่16มัน
16
016มัน 3
โอ้ 016ครับท่านผู้ชม
เคยถืออยู่ได้เธอหนึ่งถือลอตเตอรี่คู่น่ะ
ออกดูอยู่เด้ อื
ฝันว่าเขาขับรถมาส้นหน้าบ้านอยู่มับเลยอยู่หั่นเอ้าทางบกกวางคือมาส้นหน้าบ้านเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ได้2
ม
ใบอยู่ได้วัน
โอ้ย
บ้านเลขที่
016มา60
016เต็มสุดน่ะ
106
ตั้งแต่ตรงนี้มันขายของเลย
มันแต่ว่าคันว่าป่ามากนี่แต่เก่าคันมีตัวเลขมันสิเป็นตัวเลขตัวนั้นได้เนาะน้องแม่ไพ่เนาะ
คือว่าอันมักเขาเนี่ยเจ้าของหันมักเลข75บัดนี้
มัก75 7557
แม่น 75นี่แหละ57ซื้อบ่กลับอีกจังหาก
นาน
ซื้อแล้ว
<laughs> ซื้อแบบนักเลง
ซื้อ
ที่
เด้
แต่อัน 75 ก็เรื่องของมัน
มันออกตัวกลับ ที่มันออกตัวกลับนั่น
ซื้อแบบนักเลงได้ครับท่านผู้ชมซื้อ75แบบบ่กลับ
ซื้อบ่กลับซื้อบ่หลายดอกเงินบ่หลายก็เลยซื้อไว้น้อยๆขึ้นมากนะมักแห้ง775
จะเบียดคือป่าเด้ครับท่านผู้ชมเขาต้องไปแล้วเขาต้องกลับมานำนอกขึ้นบนเขาก็ลงล่างนำ
ว่าน้ำความคืนนอก มัน เงินหน่อยก็บ่กลับแล้วมันเบิดหลายเนาะ บ่กลับเลย
ว่าสิกลับเงินเสีย
ตามงวดที่เขาขี่รถมาต่ำมันก็ออกตรงๆเลยแม่นบ่
ออกตรงโต
ออกว่าเด็กที่นั่น
ออกบ้านเลขที่ตรง
อ๋อ
เขาขับรถมาเขามาส้นมันอยู่มาอยู่หน้าเฮือนเลย
016 ครับท่านผู้ชม โอ้อยู่มาเลย
ออก3ตัวแต่ถือ3ตัว2ใบเพิ่นได้หวัน
งวดนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วก็ขึ้นมักย่างคักเลย ในใจ
อันมาฮอดบ้านเขาก็ตามมาเลยได้หยุดเขาว่าสิไปไสเขาว่าเอ้า
เออ
ก็บ่ปากได้ก็เอิ้นน้องใส่น้องว่าเอาสินมาให้กูแหน่กูสินุ่งเอาเสื้อนำ มันก็ฟ้าวโอ้ยสิไปใส่ดอกมันก็ไปแล้วมันก็ว่าก็หาสินก็ยืนหันหน้าใส่เขาเขาก็บอกว่าหยุดก็หยุดอยู่ดอก
เออ
สิไปใส่เขาว่าสิก็เว้าแค่นี้ได้
อืม
ก็จักมาก็บ่เห็นหยังก็ยืนตรงหน้ากันสิ ในใจนั่นว่ามักเขาแฮง ในฝันน่ะก็ว่าผัวเจ้าของน่ะแต่บ่เคยอยู่ในกันได้
อืม บ่เคยเห็นหน้าพร้อมแต่ว่าหันแต่ว่าเห็นปั๊บนี่
บ่ หากมาแล้วเห็นปั๊บว่ามันผัวเจ้าของ
เออ
นั่นในความคิดเจ้าของนะ
อืม
โอ้ยผู้นั้นก็ผู้บักงามนึงโอ้ยตาหักกันว่าเนาะยังจำหน้าได้เท่าเดี๋ยวนี้ ในฝันนะจำหน้าได้เห็นปั๊บก็คิดว่าผัวเจ้าของว่าแม่น
อืม
คันบ่แม่นพ่อใหญ่นี่บัดนี้
<laughs>
แต่ว่าพ่อใหญ่เนี่ยเราบ่สำบายเด้เรา
แม่นบ่นั่นไอ้ว่ามีแห้งขึ้นแล้ว
มันมีแห้งขึ้นได้
มานอนมีแห้ง
มีแห้งขึ้นแล้วว่าครับท่านผู้ชม ลุงแหยม
แล้วก็บ่สำบายเนาะ
ลุงแหยมนี่แหละครับเนาะพ่อบ้านพ่อประพูน
เป็นเลขโตป้ามากนั่นล่ะ
เพราะว่า
เนาะ
แม่น
แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ป้ามากเด้
ข้อยก็ว่าตัวนั้น มัก
ผมคิดว่าจัง
กันมัก75
เราก็บอกให้ลูกชาย ขี่รถไปหับมานอนเฮือน
อันนี้เจ้าของว่าบ่สำบายก็บอกมานอนเฮือนตัวเนาะ
ว่ามืออื่นจัง มาว่า จังมา
ฝันได้4 มื้อ5มื้อแล้วได้
มานอนเฮือนมันมาผัวมานอนเฮือนมันมาฝันว่าได้ผัว
เออ
ไม่ตัวกับผัวมาแต่หน้าเนาะ
ได้ผัวใหม่แต่กี่บ่ได้นอนน้ำกันจักเทื่อเนาะไปนอนแต่อยู่ตรงไห้ตรงหน้าแม่นความแม่ไผอีหลี
ฝันแต่ก่อน บ่ฝันแต่เราบ่ทันมาพูนฝันหลายมื้อแล้วฝันจนว่าไปซื้อเลข75ไว้
เว้าเล่นเว้าแซวลูกไปจังซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันแต่เราอยู่หน้าพูนฝันหลายมื้อแล้ว4-5 มื้อแล้ว
เราบ่อยากเข้าบ้านหลายจังซั่นล่ะ
เราขึ้นมาเมื่อคืนวานนี่
จนได้ฝันมาฝันได้มา
จะได้ฝันมา
ฝันว่าลุงแต่บ่แม่นลุง ใส่สูททหารไปยืนอยู่ในประตู
ทหารกับผีป่านั่นล่ะ
แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเลขที่ป้ามากเด้
ขั้นมักก็คือมัก 75
คัน เป็นจังซี่ พอเลขป้ามากพอป้าขึ้นมากนี่แสดงว่ามันต้องเป็นเลขตัวนั้นล่ะ อยู่ เพราะว่าอยู่กึกแล้ว
เพราะว่าก่อนที่ฝันน่ะซื้อเลขแล้วเด้ซื้อ 75ใบ
ซื้อไปแล้ว
แม่น
นาน
เลขมันสิอยู่บ่เขาก็บอกให้หยุดเจ้าของก็หยุดปั๊บเลยได้
หยุดก็อยู่กึกเลยแม่นบ่
แม่นสิไปไสเขาว่า
แม่นล่ะครับ 7557
มาหลายเทื่อบ่พอเขาว่า เจ้าของนั่นก็สิย่างเขาในบ้านนั่นก็ อยากอายเขาว่าเจ้าของนุ่ง
ว่าสิหนีไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามันซะ
ไปหาเสื้อผ้านุ่งไปหาเสื้อนุ่ง
จังไหนก็มักกันละคนนี่แต่ว่าเขาบอกให้หยุดก็อยู่กึกเลย
ก็ฮู้อยู่ ก็หยุดเสื้อผ้าก็บ่ได้นุ่งเด้
แม่นล่ะครับท่านผู้ชม
ก็หยุดเสื้ออันสิ้นตุ้มเอิกนั่นล่ะ
แม่นจังได๋ก็เป็น7557แม่พูนนี่ล่ะป้าพูนนี่ล่ะเนาะ
ก็มักเก็ตหาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
จังไดก็ให้ได้ค่าจ้างคนวันเขาปั้นหน้าเด้อเหมือน
แล้วบ้านเลขที่ใส่น้ำเลย
แต่บ้านเลขที่ก็อย่าลืมนะครับ016
เขียนใส่น้ำ
7557เป็นตัวเลขที่บ่หลายเพราะว่า
ก็แค่นั้นติก็ว่าเขาก็
ป้าแล้วฝันงวดน่ะแล้วก็ฝันแม่นได้ตอนที่ว่าฝันพญานาคลงมาเนาะป้าเนาะ
แม่น
งวดนั้นก็ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะที่บ่ถือซ้ำ
28
ที่ฝันพญานาคเกี่ยวอยู่ภูเขาบนนี้ก็ลงมาหาป่าเรา
ฝันว่าพญานาค
28
เพิ่นสามหัวมันออกได้เท่าใดเท่านั้น
28
มันออก28เนาะมันลดเนาะ
นี่ มันโหลด
บ่ได้เลยเพิ่นลงมาแต่ผู้คนมันละลงตัวหนึ่งเนาะ
มันลงตัวหนึ่งมันลงแต้มหนึ่ง
ฝันว่าเพิ่ นเลื่อยลงมาหาเจ้าของอยู่ทั้งตีนผู้
เข้ากันกับเลขคุณยาย
ถือว่าฝันแม่นครับท่านผู้ชมฝันแม่นแห้งป้าก็ได้งวด
428เลข
ตัวมา
นี้ก็ มั่นใจแน่นอน
บ่ค่อยฝันเลยล่ะกำลังฝันนี่แหละ
5775นี่ก็เป็นเลขที่หลายคน คิดไว้นะครับท่านผู้ชม
กำลังฝันล่ะ เจ้าของน่ะซื้อเลขมากว่าคือเลขสิอยู่บ่คือบ้านเลขที่บ่มาเขาก็มาเฮือน
มันก็มีสองตัวนี่แหละเนาะป้าเนาะ
ก็คือ แม่นก็ไม่ใช่
016กับ 7557เท่านี้
เพราะว่าเจ้าของมันซื้อ75ซื้อ
แต่
มัก
บ่หลายดอกซื้อต้นละ 20 บาท
ว่า 001นี่ก็ดังที่สุดเด้อ01
แม่น
อีหลีแถว
ดังก็บ่ได้เด้
มันก็มีเนาะมันอยู่นี่มันก็มีเนาะ
แม่น
มันก็เป็นบ้านเลขที่ป้าก็มี01นำ
01
016
แม่นเพราะเลขน้องพุ่มจังซี่เลขน้องพุ่มก็130นี่บ่ตัดออกก็มี0110
ถ้าเฮาตัดเล่นเนาะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลข
ก็ บ่ฮู้แหล้วความฝันก็เว้าสู่กันฟังไปซั่นล่ะ
เนาะป่าเนาะมันก็เป็นความฝันเนาะ
แม่น มัก
เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าจะออกหรือบ่ออกก็บ่แน่ครับ
ก็ซื้อไปผู้มักเนาะผู้บ่มักก็
แม่นครับก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป่าเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมมีตัวเลขอาจจะมี7557หรือว่า0110อยู่ในใจอยู่แล้วก็พอได้ยินอันป่าเว้าสู่ฟังความฝันก็อาจจะไปชื่นชอบอีกเป็นอีกทางหนึ่งว่าเฮาตัดสินใจตัวนี้ละ
แม่นแม่นไปเนี่ย ไปแล้ว เนาะ
ไผมากก็ลองจัดเบิ่งเนาะครับขัดไก่เบิ่งผู้คนสนานไปครับไปเบิ่งตัวเลขนำอันแอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้พี่น้อง
ที่มักก็มัก 75นี่ล่ะ ซื้อบ่กลับซ้ำเด้
ในเบิ่งในชมกันเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคเนาะสุดท้ายขอบคุณป้าพูนครับผม
จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆความตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องไปเบิ่งนำกันเลยครับตัวเลข ต้นสตอประพูนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหมากหลายหลายลูกดกครับผมเนาะนี่ครับตัวเลขของประพูน ประจำงวดของวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2565ฝันว่าผู้บ่าวแต่ว่าเป็นผู้บ่าวว่าเป็นจังไดก็เป็นผัวคล้ายๆเคยแต่งงานกันแล้วเห็นหน้านี่คือมักแห้งว่าซั่น ตัวเลขที่ป้ามักก็มีอยู่5775เลขตัวเดียวโคโลครับแต่เพิ่นว่าเพิ่นนำมาฮอดบ้านครับผมเพิ่นบอกให้หยุดกึกก็หยุดเลยครับ ก็คือบ้านเลขที่ป้าก็คือ016 ส่วนตัวเลขที่ป้ามักก็คือ5775เอาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะความฝันก็ฟังไปแล้ว ลองพิจารณากันเองว่าจะแม่นคือป้า ผู้เว้าบ่ นี่จะเป็นบ้านเลขที่หรือจะเป็นตัวเลขที่ป้าเรามักเนาะ เอาพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับผม ตัวเลขก็บ่หลายครับ016กับ75ไผมากกะจัดขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับบ่ว่าจะจับสิ่งใดบายสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันหมานกันสมุทุกคนเด้อครับไปละครับ